โอ้ กองดักโอ้ ดูนะคะ สไลเดอร์ครับ สไลเดอร์ครับ จากที่แบบว่ากองใหญ่ๆนะตอนนี้ มิ่งคึกละครับ ถึกน้ำโดนน้ำคึกแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายมิ่งมงคลค่ะ
ว่าอะไรเจ๊ สวัสดีดอก
มิ่งเติมพลังก่อนนะคะนี่ เติมน้ำมันก่อนแม่ รู้สึกว่า เก๋จะต่ำละครับ เอ้ย มาแล้วค่ะ มิ่งแมวล่ามิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวมา
ไปละไปละ หูว่าสิได้กินน้ำก้นเพราะอ้วนดีกว่าครับ
มา
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่นน้ำจักบาทก่อน เนาะอาน้ำเข้าปาก เอาบนสูงมั้งแค่จังไหนบนสูง โอ้เสียงเพิ่นเป่าน้ำไหมคะ เล่นน้ำก่อนครับ อากาศร้อนแต่เช้าครับวันนี้ เอาเล่นน้ำลูกเล่นน้ำเล่นน้ำ ไปละไปละไปละ น้ำว่าเล่นเล่นดินดีกว่าครับ นี่ สร้างหน่อยยังย่านน้ำ น้ำใสยางนี่มิ่งไม่ชอบแต่ถ้าน้ำอ่างนี่มิ่งชอบมาก เอาบ้วนปากบ้วนปากฉีดใส่ฟันเนี่ยบ้วนปาก
มาเร็ว มาลงมา ลงมา
ลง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  อ่ะสไลเดอร์สไลเดอร์ สไลเดอร์เร็ว
อากาศร้อนครับ
<laughs> สไลเดอร์แล้วครับ ดูมิ่งจะเล่นสไลเดอร์นะครับ เอ้ย สนุกแต่เช้าเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ครับ นี่ อาการผมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ผมโดนน้ำเมื่อไหร่เป็นแบบนี้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ FC ดูนะครับ ผมเรียกมันว่าความสุขของผมครับใน ไอ้ยะ
ถือคอ
เอ้ยเล่นน้ำกันบ่พ่อ พ่ออ้วนเล่นน้ำลาบ่ครับ งัดเราแท่งแล้วบัดนี้เอา เอา มวนครับมวน โอ้ กองดักโอ้ ดูนะคะ สไลเดอร์ครับสไลเดอร์ครับ จากที่แบบว่ากองใหญ่ๆนะคะเหลือแค่นี้แล้วค่ะกองดินมิ่งนี่ อุ้ยระเบิงหนาแม่ ฉีดล่างออกเนี่ยพ่อ ฉีดล่างออกนะครับ โอ้ย อุ้ย ขออนุญาตเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ อากาศมันร้อนครับ เอามาอีกพ่อเอามาอีก มาอีกเลยครับ ล่าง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 โตล่างโตสปาโคนผมก็เรียกนะครับนี่ ทาถูทาถู ทั้งทาทั้งถูครับโอ้ เอ้ย
อยู่ใจกู
มนออกหลอกเบิดเลยค่ะนี่ ไปแล้วไปแล้ว เล่นน้ำกันบ่ครับ เล่นน้ำผมบ่พ่อ เอ้ย เอา ว่ากันไปเลยนะครับผม เป็นตมเป็นโคลนหมดแล้ว เริ่มจะคึกแล้วนะครับตอนนี้ มิ่งคึกแล้วครับ ถึกน้ำโดนน้ำคึกแล้ว บัดนี้ก็เล่นสิเล่นสไลเดอร์ครับบัดนี้
ที่ตก เมื่อคืน
โอ้ย เรียบร้อยครับ เข้าสู่สภาพเดิมแล้วครับ เหมือนตอนที่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เอา มวนเขาล่ะครับ มวนเขาล่ะครับ ตอนนี้หลามวนแห้งครับ เอ้ย เสียวไว้จังซี่ติบัดที่นี่ลูกสร้าง ฮะ สิบ่ล้างโต๊ะให้บ่นี่ แม่เพิ่นก็ว่าอย่าดื้อเด้อ อานายอาแรงอย่าดื้อเด้อ เอ้ยเอ้ย เออ ไปแล้ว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  เออเรียบร้อยพังเบิดแอดแลด โอ้เอา ตกมันละค่ะตอนนี้ตกมันแล้วครับ แตกเรียบร้อยเอาออกก่อน เอาออก โมโหให้คุถังละค่ะนี่ เอาจะบ้าพ่ออ้วนนี่ ตกมันนมเม็ดละเด้อค่ะบัดที่นี่ เอาฉีดออกฉีดออก อาบให้ตัวดำๆก็ไปนอนเปียกนอนกิ้งคิดโคลนอีกเหมือนเดิมนะคะนี่ เอาบ้วนปากบ้วนปากเอาฉีดใส่ปากไหม
ปากไว้
อาปากอาปาก เราแปรงฟันให้ไม่ได้เราต้องใช้วิธีนี้ค่ะ
ครับ
ให้จับเองกับมวนเองเลยล่ะครับนี่ มวนเลยตัว พอแล้ว พออ้วนปิดน้ำแล้ว มาถอยมาลูกบันนี่ถอยมาถอยมายังกัดสายยางไว้อยู่เด้นั่น พอแล้วพอแล้วมิ่ง ฮ่าฮ่าไปเล่นอีกคือเก่าละเจ้าเอ้ยบุญน่ะ เฮ้อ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  ถอยเด้อถอยเด้อ ถอยเด้อ นี่ เออมานี่หน่อยมาดูลูกชายคุณหน่อยนี่ ตกมันอีกแล้วดิ คู่ถังกะละมังเจ้านี่มาเก็บเลย อาบน้ำเสร็จแล้วผมก็จะมาทำแบบนี้ละครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ครับ ผมก็จะมาทาโลชั่น กันยุงครับ กันผิวแตกผิวห่าวครับ ผิวห่าวผิวห่าว
โอ้ยแค่นี้เขาจะหูเนาะ
ผิวห่าวพะนะผิวห่าว ถ้าห่าวนะเป็นลูกช้าง
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ อะไรพังอีก
ผุ่นไอ้คู่ถังปิวลงผุ่นเหรอ
ผมไม่ได้ใส่คู่เมื่อกี้เหรอคนละอันเหรอ
นี่เด้ คู่อยู่บนเสานี
โอ้
้
ย
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ